อุ๊บ วิริยะ ขับแกร็บหาค่าอาหารให้น้องสุนัขน้องแมว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยล่าสุด หลังนักปั้นมือทองอุ๊บ วิริยะโพสต์ภาพสวมชุดไรเดอร์ส่งอาหารพร้อมระบุแคปชั่นว่า อาชีพเสริมหาค่าอาหารให้น้องแมวครับ ไม่เคยอายในอาชีพสุจริต มั่นใจตรงและชัดเจน อุ๊บ วิริยะ ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้ต่อสายตรงคุยกับอุ๊บ วิริยะเจ้าตัวเล่าว่า ลองทำดูจะได้มีค่าอาหารน้องหมาน้องแมว เพราะเป็นอาชีพที่สุจริตไม่อาย และไม่ได้ตกอับนะ เพราะหลายคนก็ไปทำกัน ก็ลองทำดู ไม่อาย ก็ทำมาแล้วทุกอย่างในวงการบันเทิง เป็นทั้งนักปั้นดารา ผู้จัดการดารา เป็นดารา เป็นพิธีกร เป็นประธานสโมสรฟุตบอล ก็ลองมาทำดู ในชีวิตถือว่าคุ้มค่า เราก็ลองดูว่าเป็นยังไง มันเป็นอะไรที่ท้าทาย พอเราไปส่งของปุ๊บลูกค้าก็เหวอกัน ก็ขอถ่ายรูป ขอลายเซ็น คิดว่าเป็นคอนเทนต์ แต่ไม่ใช่คอนเทนต์นะ ขับจริงๆ แต่ไม่ได้ขับทุกวันนะ เพราะยังมีงาน ทั้งสอนการแสดง สอนเดินแบบ ก็ลองมาทำให้มีรายได้เพิ่ม ได้ทิปได้อะไรเยอะวันหนึ่ง เพราะเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยแหละ ทิป 500-600 เลย ถ้าทำจริงจังขับทุกวันคงรวย อย่างที่บอกว่าเป็นอาชีพสุจริต ไม่งอมืองอเท้า เราก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้ เพราะว่าสุนัขแมวต้องอิ่ม ก็ภูมิใจ บางคนบอกว่าฉันไม่มีเงิน ฉันอด ก็คือขี้เกียจ ก็ไม่มีวันที่จะมีเงิน ถ้าคุณขยันคุณก็จะมีเงิน พี่อุ๊บก็ภาคภูมิใจ ถามว่าจะขับไปได้นานแค่ไหน ก็ว่างเมื่อไหร่ก็ทำ มาลองขับดูแถวบางกะปิ คงไม่ทำทุกวัน เพราะด้วยเราอายุ 63 ปีแล้ว และสภาพดินฟ้าอากาศมันก็อันตรายและเสี่ยง เรื่องขับรถก็ต้องระวัง ได้ลองดูแล้วว่ารสชาติมันเป็นยังไงก็แฮปปี้ นักปั้นมือทองยังได้ย้ำอีกว่า ไม่ได้ตกอับ นั่นคืออาชีพสุจริต มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้และเป็นสิ่งที่ดีด้วย